วันนี้มีเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวดูเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันมันก็มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นคือมีผู้ชายคนหนึ่งผู้ชมฮะเขาไปติดหนี้แค่ 2,000 แล้วปรากฏว่าระหว่างที่เขาไปนั่งกินอาหารมันมีแก๊งเงินกู้เนี่ยตามมาฟันเขาแล้วไอ้แก๊งเงินกู้มันอ้างว่าผู้กองเป็นเจ้าของเงินประเด็นก็คือคนเจ็บที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือคุณอาทิตย์นะฮะซึ่งเป็นผู้เสียหายต้องไล่เรียงอย่างนี้ถามคุณอาทิตย์ที่บอกว่าแก๊งเงินกู้อ้างว่าเป็นผู้กองสั่งมาจากการทวงเงินเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือจุดที่แกนั่งกินอาหารหาดพยูนนะครับอยู่ที่บ้านฉางจังหวัดระยองคือกลางปี 67 เนี่ยปรากฏว่าคุณอาทิตย์เองเนี่ยไปกู้หนี้นอกระบบมา 2,000 และแก๊งเงินกู้อ้างว่ามีผู้กองเป็นเจ้าของเงินทุนคิดดอกเบี้ย20%แต่คุณผู้ชมเห็นสภาพใช่ไหมฮะประเด็นก็คือว่าแค่ 2,000 แต่ทำไมต้องตามมาฟันมันน่าสนใจก็คือว่าหลังจากเกิดเรื่องทางด้านของคุณอาทิตย์บอกว่าพอโดนฟันเสร็จสับทางของคนร้ายเองเนี่ยมีการหลบหนีไปเหตุการณ์ทั้งหมดตัวเองก็เลยเชื่อว่าเป็นไปได้ไหมคิดว่าผู้กองเป็นคนสั่งมาฟันหรือไม่ขอฟังเสียงสัมภาษณ์เจ้าตัวก่อนฮะ
เคยกู้เงินเขาครับจำนวน 2,000 บาทแต่กู้กันคนละพันเอี่ยวกับอีกคนหนึ่งครับ คือสาเหตุผมต้องกลับไปอยู่จันทร์กับเมียคือวันนั้น ผมก็เลยไม่สะดวกส่งก็เลยฝากให้อีกคนหนึ่ง คนที่เอี่ยวกับผม 1,000 บาทให้ส่งไป แต่คนคนนั้นไม่ยอมส่งเงินให้ผม เอาเงินผมไปเล่นอย่างอื่นหมด
เท่ากับว่าเงินที่พี่จะต้องคืนเขาจำนวน2,000 บาทเนี่ยเราคืนให้กับตัวของนายตั้มเลยหรือยัง
ไม่ใช่ในตั้มในโอ๊ตครับ
นายโอเรื่อง
ผู้ชมครับเอางี้ ถามว่าและไอ้คนที่ฟันเนี่ยมันชื่ออะไรปรากฏว่าคนที่ฟันเขาอ้างว่าชื่อในโอ๊ตน่าสนใจงี้เราไปที่เทศบาลเพื่อจะไปดูกล้องเพราะถ้าบอกว่ามันเป็นผู้กองเป็นคนสั่งเนี่ยนะวันนี้พอเราไปที่เทศบาลบ้านฉางคือผู้เสียหายอาทิตย์เนี่ยบอกกับทางช่อง8บอกพี่ผมแปลกใจมากจังหวะที่ผมจะโดนไล่ฟันเนี่ยจากลูกน้องผู้กอง เขาอ้างว่ากล้องเสียวันนี้เราก็เลยไปที่เทศบาลเลยครับผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นจุดที่เราไปคือเทศบาลบ้านฉางโดยเจ้าหน้าที่ดูแลกล้อง CCTV คุณเฉลิมรัตน์สิงห์น้อยเปิดให้ช่อง8ดูเลยว่าจะเห็นภาพอะไรปรากฏว่าทันทีที่เราไปถึงก็บังเอิญเหลือเกินเอาภาพที่หนึ่งขึ้นมาตามเวลาก่อนวันที่ 20 เวลาบ่าย 3คือมันเป็นช่วงที่เห็นบอกว่าทีมงานของปลัดกระทรวงดิจิทัลเขาเข้ามาตรวจสอบใช่ไหม
ใช่ฮะ
เรื่องของกล้องวงจรปิดตามที่ตั้งงบเอาไว้
ใช่
ต้องลืมบอกไปว่าตัวอาทิตย์เองเนี่ยเขาโดนดักฟันที่ริมหาดในวันไหนนะ
วันที่ 20เนี่ยแหละก็คือวันที่เกิดเรื่องเลยภาพนี้คือวันที่เกิดเรื่อง
นี่คุณผู้ชมดูช้าๆ ถ้าเราดูแบบนี้ เราก็บอกเอ้าวันที่ไอ้เจ้าเด็กหนุ่มเนี่ยเขาโดนฟันเนี่ยแล้วอ้างว่าเป็นสมุนผู้กองกล้องเทศบาลก็ทำงานดูนะฮะคือหน่วยงานรัฐเข้ามาตรวจสอบการใช้งบก็ไม่แปลกหลังจากนั้นเราพยายามจะขอดูว่าช่วงเวลาบ่าย 3:45 เห็นอะไรเพราะมันจะใกล้เวลาอาทิตย์โดนฟันแล้วนะฮะเปิดไป 3:45 มันจะเห็นทางฝั่งของอาทิตย์เองเนี่ยเห็นบอกว่าน่าจะเดินอยู่ริมหาดใช่ไหม
ใช่ฮะก็คือจังหวะเนี้ยเขาเพิ่งมากินข้าวแล้วเขากำลังเดินเข้าไปยังจุดเกิดเหตุก็คือเดินข้ามถนนไป
นี่ และที่เห็นหมาไม่ต้องวงก็ได้นะแหม
หมา
<laughs> ที่เวลาไอ้เรื่องสำคัญบอกให้วงอาวุธมีดอาวุธปืนทีมงานผมไม่วงพอหมาวงฮะ
จะให้ดูว่ากล้องชัดนี่
นี่ฮะในเปิดเต็มจอที่กลัวไม่เห็นหมาเอาเปิดหน่อยเปิดหน่อยนี่อุตส่าห์นั่งขยันทำงานวงหมามาให้แล้วเอาเต็มจอนี่ฮะเอาเพกรอบนึงเดี๋ยวไม่เห็นหมานี่ฮะ
เขาไปกับหมาด้วยหมา
แม่นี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 ่ฮะ
เป็นหมาของอาทิตย์เอง
โอ้ยนี่ประเด็นก็คือว่าหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมดูนะฮะแล้วก่อนอาทิตย์จะโดนฟันมันน่าสนใจคือไหมฮะปรากฏว่ากล้องหายภาพหายกล้องไม่หายกล้องยังติดเหมือนเดิม งงไหมเอ้ากำลังจะเข้าได้เข้าเข็มเลยคดีตอนเช้าหน่วยงานรัฐมาตรวจสอบการใช้งบจับได้ตอนเดินเข้าไปในร้านจับได้ตอนลูกน้องที่อ้างว่าเป็นลูกน้องผู้กองจะมาฟันภาพหาย กลับมาตรงนี้เอาทีละมุมจำเรื่องภาพไว้นะล่าสุดวันนี้เราไปที่โรงพักคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าเห็นบอกว่าตำรวจเขาไปจับกลุ่มตัวโอ๊ตมาเป็นที่เรียบร้อยโดยเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ถามไอ้เจ้ามือมีดตัดภาพไปที่โอ๊ตที่โรงพักหน่อยนะฮะมันจะมีกลุ่มลูกหนี้ด้วยซึ่งเขาก็แห่ไปอยากเจอผู้กองผู้กองคนนี้คุณผู้ชมฮะชื่อว่าผู้กองเล้งร้อยตำรวจเอกชัยมณฑล พรหมมงคลพิทักษ์พรมงคลพิทักษ์เป็นรองสารวัตรปราบปรามสภ.บ้านฉางโอ๊ตมันไปอ้างบอกว่าเป็นลูกน้องของผู้กองซึ่งผู้กองเล้งก็งงบอกเอ้ามันไปอ้างงี้เหรอผมไม่รู้เรื่องด้วยแล้วตอนที่เราไปโรงพักเนี่ยวันนี้เราก็อยากจะไปถามผู้กองด้วยว่าผู้กองปล่อยลูกน้องไปไล่ฟันคนอื่นหรือเปล่าปรากฏไปเจอลูกหนี้คนอื่นมาขอเจอผู้กองเหมือนกันแล้วก็บอกว่าไอ้โอ๊ตมันอ้างว่าผู้กองสั่งให้ไปเก็บเงินฟังเสียงลูกหนี้ตอนคุยกับผู้กองก่อนนะฮะ
ไอ้คนนั้นแหละ
คือผมไม่รู้จักเขาต้องบอกอย่างนี้ แล้วถามพรรคพวกแล้วเนี่ยพรรคพวกบอกว่าไม่ใช่คนบ้านฉาง
ผมว่าอะไรนะ มึงอยู่ตั้งนานมึงไม่รู้จักผู้กองเล้งเหรอเขาบอกโหหนูอยู่มากกว่ามันคนเมื่อกี้ด้วย
ใช่ผมเนี่ยผู้กองเล้งแต่ว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่คนบ้านฉางนะผู้ชายเนี่ย
ใช่จ้ะ
เขาไม่ใช่คนบ้านฉางหรอก คืออย่างนี้ผมอ่ะเขาอาจจะรู้จักผมนะแต่ผมไม่รู้จักเขานี่คือปัญหา
อ้างใหญ่เลย
คืออย่างนี้ เราอ่ะเป็นคนบ้านฉางเนี่ยยังไม่ไปแล้วเข้าเรียนอยู่ด้วยแล้วอ้างชื่อผมแล้วก็ไปเหมือนไปรังแกชาวบ้านแบบนี้ผมไม่โอเคหรอกแม้จะรู้จักผมจริงๆนะเป็นพรรคพวกผมเป็นน้องเป็นหลานทำแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องเดี๋ยวดำเนินคดีครับก็แจ้งความเต็มแม็กซ์ดำเนินคดีทุกข้อกล่าวหาไป
ชมครับแล้วไปดูกับวงจรปิดคู่กันเลยวันนี้ลูกหนี้ที่อื่นก็บอกเอ้าก็มาไปอ้างชื่อผู้กองอ่ะแล้ววงจรปิดไอ้ภาพอาทิตย์ที่โดนฟันก็ดันหายอีกเข้าใจใช่ไหมคนไม่มีสิทธิ์จะคิดเลยนะฮะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับทางทีมข่าวของเราก็เลยถามทางเทศบาลก่อนคนคุมกล้องแล้วถามบอกพี่ถามจริงๆนะพวกพี่ลบภาพเพื่อจะช่วยตำรวจหรือเปล่าตัดภาพไปที่คนคุมกล้องให้สัมภาษณ์หน่อยวันนี้คนคุมกล้องบอกกับเราว่าไม่ใช่ครับน้องแหมมันบังเอิญเหลือเกินที่ภาพหายไปเนี่ยตอนไอ้โอ๊ตมันไล่ฟันชาวบ้านแล้วมันอ้างว่าเป็นลูกน้องผู้กองเพราะช่วงนั้นเรากำลัง reboot ระบบนี่ฮะ แม่จังหวะ reboot ระบบคือเป็นจังหวะที่กำลังเข้าได้เข้าเข็มพอดีเลยแล้วบังเอิญว่ากล้องวงจรปิดที่ริมหาดแล้วน่ะไม่มี memory มันอยู่ในระบบ cloud ดังนั้นเวลา reboot ภาพตอนที่คนอ้างว่าเป็นลูกน้องผู้กองมาฟันมันก็เลยหายไม่ได้ช่วยเหลือกันเลยลองฟังเสียงคนดูแลกล้องฮะ
ได้ยังไงพี่
ครับก็จริงๆจะมีช่วงที่เรา reboot ระบบนะครับก็ช่วงเวลาประมาณ4:16จนถึงประมาณ 4:50ครับประมาณ 30-45 นาทีช่วงนั้นน่ะเรา reboot ระบบทั้งหมดเลยครับไม่ใช่แค่จุดนั้นซึ่งข้อมูลชุดนั้นเนี่ยข้อมูลมันจะหายไป ซึ่งตรงนี้เรายืนยันว่าเราไม่ได้มีใครสามารถเข้าถึงระบบตรงนี้ได้ครับ
ขออนุญาตนะครับพี่ตัวของผู้เสียหายเองอะเขาเหมือนมีข้อสงสัยว่าทำไมถึงกล้องถึงหายไปในเวลานั้นเวลาประจวบเหมาะที่เขาเกิดเหตุที่แบบได้รับผลกระทบนี้จริงๆนะพี่
ตรงนั้นนะผมคิดว่าน่าจะเกิดจากความบังเอิญมากกว่าเพราะว่าช่วงเวลานั้นนะเราจะมีช่วงเวลาที่เรา reboot สลับกันอยู่แล้ว ซึ่งถ้าระบบเราเจอปัญหา hang เนี่ยครับแล้วก็มีการ reboot ระบบซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 30-45 นาทีในการระบบที่จะคืนกลับมาครับ
ระบบดังกล่าวเนี่ยพี่มัน
คุณผู้ชมครับแต่เพื่อความเป็นธรรมเพราะวันนี้โอ๊ตเนี่ยยังคงหายตัวไปแต่บังเอิญว่าผู้กองเจอลูกหนี้เนี่ยไปเฉ่งเนี่ยนะฮะถึงโรงพักเราไปเจอผู้กองเลยคุณผู้ชมฮะเพื่อจะสอบถามผู้กองมีไมค์จากช่อง8นะที่ไปคุยกับผู้กองไหนลองดูซิเป็นไมค์ที่ผู้สื่อข่าวไปคุยเองเลยเป็นยังไงบ้าง
ผู้กองฮะชัยมณฑลนะวันนี้เปิดใจกับเราบอกว่ายืนยันว่าไม่รู้จักกับโอ๊ตและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเองก็บอกว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็มีนโยบายอยู่แล้วเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับพวกแก๊งเงินกู้ยังไงยืนยันแน่นอนไม่รู้จัก
แป๊บหนึ่งนะช้าๆประเด็นก็คือทีมงานมีภาพนี่ฮะเอาภาพจากกล้องที่เราไปคุยเองเลย แล้วก็นี่เอาภาพชาวบ้านที่ไปฉะผู้กองที่โรงพักหน่อยเพราะเขาไปฉะผู้กองที่โรงพักเพราะเขาก็ทนไม่ไหวเหมือนกันบอกไอ้โอ๊ตมันอ้างชื่อผู้กองตลอดเลยแล้วผู้กองจะอ้างว่าไม่รู้จักมันได้ยังไงผู้กองยืนยันว่าไม่รู้จักจริงๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเกิดขึ้นมานานแล้วแต่เคสที่กล่าวอ้างคือ1 เมษายน 68อ้างชื่อผมยืนยันเหตุการณ์ทั้งหมดไม่เกี่ยวข้องคำถามคือแล้วทำไมไม่ไปจับมันตั้งแต่ตอนแรกอะถ้ามันอ้างตั้งแต่1 เมษายนถูกไหมฮะทำไมปล่อยให้ชาวบ้านต้องมาบอกแล้วไปถามซึ่งหน้ากับผู้กองว่าผู้กองทำไมโอ๊ตไม่โดนจับสักทีฟังเสียงผู้กองหน่อยดิ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในข้อที่จริงแล้วเนี่ยผมไม่รู้จักเขานะครับไม่รู้จักเขาส่วนการพาดพิงเนี่ยอาจจะด้วยมาจากหนึ่งเนี่ยผมอยู่ในพื้นที่บ้านฉางมานานนะครับแล้วก็ อย่างกรณีที่เกิดว่ามันมีเคสแบบเงินกู้สมัย เมื่อปี2ปีมาเนี่ยเขามีนโยบายที่จะกวาดล้างพวกเงินกู้แล้วก็เรียกคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยกันนะครับก็ผมก็ได้มีโอกาสที่จะไปไกล่เกลี่ยให้ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนนะครับด้วยการอาจจะหาทางออกให้ทั้งสองฝ่ายหมายถึงว่าให้คิดดอกเบี้ยหรือว่าถ้าคิดดอกเบี้ยมามากแล้วเนี่ยก็ ใช่รู้จักในลักษณะที่ตอนที่ผมไปไกล่เกลี่ยแต่ผม
อ๋อแสดงว่าท่านก็เคยช่วยโดยการไปไกล่เกลี่ยให้ประมาณว่าไอ้โอ๊ตอย่าคิดดอกเขาแพงนักเนี่ยฮะก็จับสิฮะถ้ามันคิดดอกเกินผู้กองไม่ต้องไกล่เกลี่ยจับเลยเนี่ยนะฮะมันจะได้ไม่กล้าอ้างชื่อผู้กองอีก ล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องเห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวเราโทรศัพท์หาโอ๊ตเป็นยังไงบ้าง
ใช่ฮะโอ๊ตชี้แจงบอกว่าอันดับแรกก่อนเลยบอกว่าตัวเองเนี่ยวันนั้นที่ไปมีเรื่องกับอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปทวงเงินอะไรเขาแต่อย่างใดแต่วันนั้นไปหาเพื่อนแล้วบังเอิญผ่านพอดีไปเจอว่าเนี่ยคือเพื่อนเก่าและเขาเหมือนมีการตะโกนเรียกกันแล้วคล้ายๆเขาบอกพูดในทางกลับกันเหมือนอาทิตย์อ่ะจะมาหาเรื่องเขามากกว่า เหตุการณ์เนี่ยแล้วเขาบอกเฮ้ยมีอาวุธได้ยังไงวันนี้โอ๊ตเองเนี่ยส่งภาพอาวุธมาให้บอกวันนั้นผมไปหาเพื่อนแล้วบังเอิญกรรไกรมันติดตัวมาแล้วอาทิตย์จะเข้ามาหาผมเนี่ยกรรไกรอันนี้อาทิตย์จะมาหาผมผมเลยหยิบออกมาป้องกันตัวไม่ได้จะไปทำร้ายส่วนที่บอกอ้างชื่อตำรวจก็ยืนยันไม่ได้อ้างฮะ
ครับพี่
ครับส่วนกลางกรุงเทพครับพี่โอ๊ตเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นนะครับพี่
เหตุการณ์
ที่
เริ่มเลยนะพี่คือผมไปหาเพื่อนหาพี่ที่ว่ารู้จักกันนะเป็นประจำอยู่แล้วตรงนั้น
อืม
แล้วคราวเนี้ยเขาว่านั่งกินข้าวหรืออะไรกับแฟนเขาอยู่ที่ริมทะเล
ครับ
ซึ่งผมก็เห็นแต่ผมก็ไม่ได้อะไรผมก็เฉยๆผมก็ขี่เลยเขาไปผมก็ไปหาเขาหาเพื่อนพี่ของผมปกติ แต่คราวเนี้ยเขาไม่อยู่บ้าน
อืม
เขาไม่อยู่บ้านปุ๊บผมก็ เหงาผมก็ไม่อยากอยู่ผมก็เลยเดินลงมาแต่คราวเนี้ยบ้านเขาเป็นช่าง
ครับ
ผมก็เลยหยิบกรรไกรติดมือมาก่อนที่ผมจะเดินขึ้นไปหาพี่ผมอะ
อืม
ไอคนที่เป็นประเด็นเนี่ย ที่ออกข่าวเนี่ย
ครับ
ไปถามครับบุคคลที่สามคนหนึ่งชื่อป้ายุพิน
อืม
ถามว่านี่ใช่ไอโอ๊ตไหม นี่ใช่ไอโอ๊ตไหมถามย้ำแล้วย้ำอีกเพราะตอนนั้นนะ
ประเด็นคืออย่างนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันอยู่ที่ว่าถ้าโอ๊ตบอกไม่รู้จักก็คือไม่รู้จักแต่คำถามคือทำไมคนที่โอ๊ตจะไปเก็บเงินบอกว่าโอ๊ตรู้จักผู้กองนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผู้กำกับก็คงต้องเรียกสอบทั้งหมดนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น